สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน 168 bike นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 ทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า CBR 650F นะครับ เป็นรถปี 2014 นะครับ ราคาซื้อสดของคันนี้อยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้บริษัทเดียวนะครับ คือบริษัทราชธานีลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ รถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 65,502 กิโลนะครับ ของแต่งคันนี้ก็คร่าวๆก็จะมีชิวหน้านะครับ มีกระจกนะครับ มีแฮนด์จับโช้คนะครับ มีโช้ค Öhlins นะครับ มีท่อนะครับ มีท้ายสั้นนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ รหัสติดต่อสำหรับรถคันนี้นะครับ รหัส 49 นะครับ ใครที่ชอบหรือสนใจนะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ ออกรถกับทางร้านเราไปนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ 1 เดือนหรือ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน 168 ไปด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ